กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเรียนรู้สู้โรคกันแล้วนะคะ หลังจากที่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคกันไปแล้ว เราจะมาพูดคุยสอบถามคุณหมอเกี่ยวกับโรคกรวยไตอักเสบกันต่อค่ะ งั้นแสดงว่าพอติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเรียบร้อยปุ๊บ
อ่าใช่ทีนี้ปุ๊บไปถึงกรวยไตได้ยังไงอ่าทีนี้บางคนเป็นแค่กระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ได้ก็ปัสสาวะแสบขัดนิดหน่อย
นั่นน่ะสิคะ <laughs> ค่ะ อ๋อ
มีอาการปัสสาวะแสบขัดไม่มีไข้ไม่ปวดหลัง
อืม
นะคะอันนี้ก็บางบางคนก็ทานน้ำเยอะๆปัสสาวะออกให้มากบางทีหายได้เองบางที
อืม อืม
รับประทานยาฆ่าเชื้อสักสามวันก็หายได้ทีนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้หรือถ้าเราเกิดมีเบามีมีโรคต่างๆที่พูดมาเช่นมีเบาหวานภูมิคุ้มกันที่ต่ำลง
อืม ค่ะ มีเบาหวาน ค่ะ
หรือว่ามีต่อมลูกหมากที่โตทำให้ปัสสาวะค้างบ่อยๆเชื้อโรคเหล่านี้ก็วิ่งวิ่งขึ้นถูกไหมคะมีท่อไตแล้วก็ไปถึงกรวยไตกรวยไตอักเสบทีนี้
อืม อืม โอ้โฮ
อ่ากรวยไตอักเสบเนื่องจากกรวยไตเนี่ยอยู่ตรงบริเวณ
หลังของเราค่ะ
หลัง ดังนั้นอาการของกรวยไตอักเสบก็จะปวดหลัง
อื้อฮือ
ปัสสาวะแสบขัดขุ่นขุ่นเพราะมีเชื้อโรคใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แสบขัดขุ่นปวดหลังแล้วก็เนื่องจากพอเข้าไปในกรวยไตแล้วเนี่ยมักจะเข้าสู่กระแสเลือดด้วย
ค่ะ
ก็มีไข้สูงหนาวสั่น
มีไข้อีก โอ้โฮ ก็หลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นอาการไข้สูงหนาวสั่นปวดหลังปัสสาวะแสบขัดขุ่น
โอ้โฮ แสบ
ค่ะ
แสบ ขัด แล้วก็
ขุ่น
ขุ่น
บ่อย
สีเนี่ยมันจะออกขุ่น ๆ อย่างงี้เหรอคะ
ค่ะบางทีมีเลือดปนได้
ว้าย
ค่ะคุณเห็นเลยเราจะเราจะเห็นเลยว่าปัสสาวะของเราเนี่ยไม่เหมือนเดิม
ไม่ ไม่ปกติแล้ว
ไม่ปกติแน่นอน
อื้อฮือ
ค่ะ
แล้วก็ปัสสาวะบ่อยด้วย
ใช่แล้วก็มีไข้สูงหนาวสั่นอันนี้สำคัญเพราะว่าเชื้อโรคบางทีเข้าสู่กระแสเลือด
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยจริง ๆ คนที่มักจะเป็นกรวยไตอักเสบ น่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากันคะ
ผู้หญิงค่ะเพราะว่าความที่กายวิภาคของท่อปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยสั้น
ผู้หญิง สั้นกว่า
นึกถึงว่ากระเพาะปัสสาวะอยู่ตรงท้องน้อย
ท้องน้อยก็
แล้วเราก็รู้ว่าท่อปัสสาวะของเรานิดเดียวก็ปัสสาวะออกแล้วถูกไหมแต่ลองคิดถึงท่อปัสสาวะของผู้ชาย
อ๋อ ค่ะ
ยาวกว่าหลายเซนหลาย้
โอ
ค่ะหลายเซนดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้ชายมีท่อปัสสาวะที่ยาวกว่าเขาก็จะมีโอกาสที่แบคทีเรียเชื้อโรคมันจะวิ่งขึ้นเนี่ยไปถึงกระเพาะปัสสาวะแล้วก็กรวยไตมันก็น้อยกว่าอยู่แล้วค่ะ
ใช่ น้อยกว่า อ๋อ ผู้หญิงเลย ก มากกว่าเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเป็นเป็นโรคของผู้หญิงถ้าผู้ชายมีกรวยไตอักเสบต้องหาสาเหตุ
<chuckles> อ้อ อ๋อ
เพราะว่าเช่นอาจจะมีต่อมลูกหมากโตอาจจะมีนิ่วอุดตันในท่อไตอะไรก็ตามที่ไปยับยั้งไม่ให้ปัสสาวะมันไหลได้ตามปกติต้องหาสาเหตุแต่ผู้หญิงนี่เป็นได้ธรรมดา
ค่ะ อืม อืม อ๋อค่ะ เป็นได้เลย
อ๋อบางทีไม่ต้องนึกไม่ออกเลยว่าทำอะไรอยู่ก็เป็นเช่นอั้นปัสสาวะหรือ
<chuckles>
จากที่บอกการมีเพศสัมพันธ์ค่ะอะไรแบบนี้
ค่ะ
หรือว่าไม่มีสาเหตุอะไรเลยก็ได้ ไม่ต้องเป็นเบาหวานก็เป็นได้
อยู่ ๆ ก็เป็นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยปัจจัยเสี่ยงอาจจะเป็นเพราะว่าต่อมลูกหมากโต
ใช่ ค่ะใช
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
่
แต่ถ้าผู้หญิงนี่อยู่
ใช่
ๆ ก็มาเลย
ใช
สง่สารผู้หญิงอะ <laughs> อ๋อ
โอ้ ผู้ชายเขาก็มีโรคเขาต่อมลูกหมากเขาก็อักเสบได้
<laughs> โอเค งั้นพอ ๆ กันแล้วกันใช่ไหมคะ
<laughs> อา คนละแบบค่ะ
โอ้แต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดแบบนี้อาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรคะ แยกกันออกได้ไหมคะ ระหว่างกระเพาะปัสสาวะอักเสบกับโรคกรวยไตอักเสบ เพราะว่าแลดูแล้วมันอาจจะคล้าย
ได้
ๆ กัน
ค่ะ คล้าย ๆ กัน แต่กระเพาะปัสสาวะอักเสบจะไม่ค่อยรุนแรง
อ๋อค่ะ
จะไม่มีอาการไข้หนาวสั่น จะมีปัสสาวะแสบขัดขุ่นเท่านั้นเอง
อ๋อ อืม
ค่ะ
ก็คือ
แล้วก็รักษาใช้เวลาสั้นกว่า รับ รับประทานยา เอ่อ น้อยวันกว่า แล้วก็โอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดก็น้อยกว่า
อืม อืมค่ะ
ค่ะ ติดเชื้อในกระแสเลือดนี่มันถึงชีวิตได้ ค่ะ แต่ว่ากรวยไตอักเสบเนี่ยมักจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วย
ว้าย
ในหลายคนหลาย
อ๋อ
ในหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคกรวยไตอักเสบแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราดูแลตัวเองโดยที่ไม่มาหาคุณหมอ มันอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือด
ค่ะ
แล้วทำให้เสียชีวิตได้เหรอคะ
ใช่
โอ๊ย ก็ไม่ควรจะไปซื้อยาทานเองนะคะ
เออค่ะเช่น ค่ะ ซื้อ ซื้อยาทานเองไม่ควร เพราะว่าอันดับแรกก็คือพอเรารับประทานยาแล้ว รู้สึกว่าอาการดีขึ้นใน สอง วัน
ค่ะ
เราก็มักจะหยุดทานยา ไม่ได้
อืม ไม่ได้เลย
กรวยไตอักเสบต้องรักษาอย่างน้อยก็ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
โอ้โฮ
ค่ะ โดยเฉพาะถ้ามี เอ่อ เอ่อ มีเชื้อโรคในกระแสเลือดเนี่ย เช่นเพาะเชื้อขึ้น ถ้ามาหาแพทย์ เราก็จะเพาะเชื้อในปัสสาวะ
อืม
เพาะเชื้อในกระแสเลือด ถ้ามีเชื้อโรคขึ้นในกระแสเลือดด้วย เราก็จะให้ยา เอ่อ อย่างน้อย สิบสี่ วัน
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
เพราะ อ่า ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าอาการ คือบางท่านเนี่ยอาจจะมีความสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมาหาคุณหมอด้วย คือมีหลายคนมากเลยค่ะคิดว่าจะดูแลตัวเองได้ จริง ๆ แล้วไม่ได้ต้องรีบมาพบแพทย์ด่วน ถ้ามีอาการ อย่างเช่นปัสสาวะ
ใช่
อย่างที่อาจารย์บอกปวดแสบขัดขุ่นนี่ต้องรีบมาพบแล้วใช่ไหมคะอืมอย่าปล่อยตัวเองทิ้งไว้อืม
แสบค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อาจารย์คะ แบบนี้เนี่ยกรวยไตอักเสบเป็นแล้วรักษาไปแล้วกลับมาเป็นอีกได้ไหมคะ
เป็นได้
โอ
นะคะ อ้ย่าง เอ่อ บางคนอาจจะเป็นได้ บางคนเคยมาตรวจนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นปีละหลายครั้ง
ค่ะ
หลายๆครั้ง
โอ๊ย
นะคะ
ถ้าเป็นปีละหลาย ๆ ครั้งแบบนี้จะต้องทำยังไงคะ
อาใช่ หรือว่า เอ่อ อ่า เดี๋ยวกร กรณีนี้ก่อน เช่นคนไข้มา มาบอกว่าเพิ่งเป็นแล้วก็กลับมาเป็นใหม่ แบบนี้นะคะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุจะเป็นเพราะว่ารักษาไม่ครบวัน
อ๋อ
ได้รับยาไม่ครบวันนะคะ หรือว่าได้รับยาไม่ตรงกับเชื้อ
อืม ค่ะ
เช่นไป อ่า ซื้อยาทานเองโดยไม่ได้รับการเพาะเชื้อนะคะโดยทั่วไปเรา
อืม
เราจะเพาะเชื้อเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเชื้อคือเชื้ออะไรใช่ไหมคะ เราจะได้ให้ยาสามารถที่จะให้ยาให้ตรงกับเชื้อ
อืม
เอ่อ ที่ ที่คนไข้ติด
อ
ได้นะคะแต่บางกรณีเนี่ยเรา
ืม
เราก็ให้ไปเลย เช่น เอ่อ เช่นคนไข้ไปตรวจอาจจะไปตรวจที่คลินิกหรืออาจจะไปซื้อยาทานเองในกรณีกรณีเขาจะไม่ได้รับการเพาะเชื้อ
อื
ก็
ม
หมอเขาก็จะให้ยาทั่วๆไปซึ่งคิดว่าน่าจะรักษาได้บางทีมันก็จะทำให้ดีขึ้นช่วงหนึ่งแล้วก็ก็จะกลับมามีอาการใหม่นะคะในกรณีนี้เราก็ปกติเราก็จะเพาะเชื้อก่อนแล้วเราก็จะให้ยาแล้วบอกคนไข้ว่าอาการดีขึ้นแล้วห้ามหยุดยาให้ทานให้ครบ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
โดยทั่วไปก็คนไข้ก็จะดีขึ้นก็จะหายไป
ค่ะ
ทีนี้สำหรับผู้หญิงเนี่ยถ้าจะเป็นสักปีละครั้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
อ๋อ เป็นได้บ่อย
เป็นได้เพราะความที่ท่อปัสสาวะเราสั้น
อ
บอกแล้วนะคะแต่ถ้าปีหนึ่งเป็นห้าครั้งสมมติสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง
ืม อ๋อ ค่ะ
แล้วออกเป็นคนที่ไม่มีโรคเบาหวาน
ค่ะ
ร่างร่างร่างกายนี่ก็ดูปกติอ่าใช่ในกรณีนี้เราอาจเราอาจจะต้องตรวจดูว่ามีนิ่ว
ปกติดี เออ อืม
หรือว่ามีก้อนเนื้อหรือว่ามีอะไรที่มันไปเบียดบังท่อปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะหรือว่าท่อไตหรือว่ากรวยไตไม่ให้ทำให้ปัสสาวะมันไม่สามารถจะไหลไหลแบบแบบอิสระได้อะค่ะไปไปบล็อกมันไปขัดขวางการไหลลงของปัสสาวะ
อืม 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 อ๋อ มันก็ต้องมาดูที่สาเหตุจริง
อ่าใช่เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเราก็จะส่งทำเป็นอัลตราซาวด์นะคะหรือว่าตรวจตรวจเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะดูให้แน่ใจ
ๆ ของมันด้วยใช่ไหมคะ? ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
อาจารย์คะ แบบนี้เนี่ยคือจริง ๆ แล้วไตของเราเนี่ยมี สอง ข้าง แบบนี้เนี่ยกรวยไตก็ต้องมี
ค่ะ
สอง ข้างด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
มันสามารถเป็นพร้อมกันทั้ง สอง ข้าง หรือเป็นทีละข้างยังไงไหมคะ?
อ๋อ ไตมีสองข้างอ๋อกรวยไตสองข้างท่อไตสองข้างแต่กระเพาะปัสสาวะมีกี่อันคะ
ค่ะ อ๋อ
อันเดียวแล้วท่อปัสสาวะมีกี่อันคะอันเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ตรงกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมคะมันก็จะมีสองข้างที่ท่อไตมาต่อแล้วก็วิ่งขึ้นมาเป็นกรวยไตแบบนี้สองข้างสองข้างขึ้นมานะคะดังนั้นเวลาที่เราเราติดเชื้อในปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะก่อนมันก็จะวิ่งขึ้นไปที่กรวยไตทั้งสองข้างมันไม่เลือกหรอกค่ะ
อ๋อ ก็อันเดียวอ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ มันพร้อมกันเลย สอง ข้าง
ใช
โดยส่ว่นใหญ่ก็พร้อมกันทั้งหมดอ้อ
ค่ะมันไม่เลือกมันก็ขึ้นทั้งสองข้างท่านเป็นก็ก็เป็นได้ทั้งสองข้างแต่ส่วนเยส่วนมากคนไข้จะมีอาการเจ็บหลังข้างเดียว
ข้างเดียว อ้อ
อาข้างหนึ่งมักจะเป็นมากกว่าอีกข้างหนึ่ง
อ๋อเสมอ
ค่ะ
ๆ เลยใช่ไหมคะ?
ใช่เสมอเสมอไม่ไม่ทราบเหมือนกันนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากหมอก็ไม่เคยคิดเพราะคนไข้จะบอกปวดหลังด้านขวาหรือไม่ก็ปวดหลังด้านซ้ายถูกต้องแต่ตามหลักแล้วเนี่ยมันขึ้นไปทั้งสองข้าง
อืม เออ <chuckles> ทางด้านซ้าย อืม สองข้าง อืม
แต่ข้างหนึ่งน่าจะเป็นมากกว่าอีกข้างหนึ่ง
อ๋อ ก็เลยทำให้ปวดข้างนั้นมากกว่าใช่ไหมคะโอ้โฮ
ถูกต้องใช่ค่ะ โรคกรวยไตอักเสบหากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอาจจะก่อให้เกิดการไตวายเรื้อรังหรืออาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้อย่างที่คุณหมอได้บอกไปแล้วนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามชมรายการกันต่อค่ะ